ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ คาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ สวดแล้วการเงินคล่อง มีโชคลาภ คาถาเงินล้าน เป็นที่พระราชพรหมยาน หรือฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง ได้สอนให้ลูกศิษย์สวดเพื่อความคล่องตัวทางการเงิน ซึ่งเป็นพระคาถาที่หลวงพ่อได้รับมาจากสมเด็จองค์ประถม ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยได้รับผ่านการทำกรรมฐานทีละส่วนจนกระทั่งผ่านไปสี่ปี จึงครบบท แต่ในขณะนั้นยังไม่ได้รับอนุญาตให้แจกจ่ายเป็นสาธารณะ จนกระทั่งในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จองค์ประถมจึงทรงอนุญาตให้แจกจ่ายพระคาถานี้เพื่อช่วยลูกหลานทั้งหลายที่ต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ และเพื่อให้การก่อสร้างวัดท่าซุงดำเนินไปได้อย่างราบรื่น เสร็จสมบูรณ์ตามกำหนดในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จึงได้เผยแผ่แจกจ่ายต่อๆกันไป และประสบกับผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ของคาถาเงินล้านมาจนถึงปัจจุบันนี้ สำหรับคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้น ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมา จะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระ อิทธิโย พุทธสะ มานีมามะ พุทธสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา เรอรือ เคล็ดวิธีการสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผลนั้น หนึ่ง ควรมีความเพียรและสัจจะ โดยสวดเป็นประจำทุกวัน ตามจำนวนจบที่ตั้งใจไว้ เช่น ตั้งใจจะสวดอย่างน้อยสามจบ ก็ควรตั้งใจสวดให้ได้อย่างน้อยสามจบทุกวัน ไม่น้อยไปกว่านั้น แต่สามารถสวดมากกว่าสามจบได้ ในวันที่เรามีกำลังพอจะสวด เมื่อเรามีสัจจะ ย่อมส่งผลในเรื่องบารมี สั่งสมเพิ่มพูน ทำให้สำฤทธิ์ผลเร็วขึ้น ยิ่งสวดมากก็ยิ่งเห็นผลมาก สอง ควรสวดควบคู่ไปกับการทำบุญทำทาน วิธีที่แนะนำคือ การใส่บาตรทุกวัน ก่อนใส่บาตร ให้ว่าพระคาถาเงินล้านก่อน แล้วจึงนำอาหารนั้นไปตักบาตร หมั่นทำเป็นประจำจะช่วยให้โชคลาภบังเกิดขึ้นไวแน่นอน สาม หากไม่สะดวกตักบาตร สามารถนำเงินหยอดใส่กระปุกทุกวันแทนได้ เมื่อได้จำนวนพอสมควร หรือมีโอกาสเหมาะสม ก็นำไปทำบุญเป็นค่าภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์ สี่ เมื่อได้ผลแล้ว ไม่ควรนำไปโอ้อวดกับผู้อื่น จะทำให้โชคลาภหดตัว หรือขาดช่วงไป ห้า ควรสวดด้วยใจที่ศรัทธา สงบ สบาย เป็นสมาธิ บทสวดจึงจะมีอานุภาพ มิใช่การสวดด้วยจิตใจที่เร่งร้อน อยากจะเห็นผลไวๆ เพราะยิ่งใจฟุ้งซ่าน ก็ยิ่งเห็นผลช้านะครับ หก ควรรักษาศีลห้า โดยเฉพาะข้อที่ห้าม ลักขโมย ไม่ควรละเมิดโดยเด็ดขาดนะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านใด อยากมีโชคลาภเงินทอง ร่ำรวย ก็หมั่นสวดคาถา เงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นประจำทุกวันนะครับ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ